สวัสดีนะคะ วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบที่ให้ลงตั้งแต่เมื่อเช้า 4 ใบนะลูก เรื่องประโยคทั้งนั้นเลย เรียนกับคุณครูอุ้มไปแล้ว แล้วครูก็เฉลย ครูก็สรุปให้ไปแล้วด้วยนะคะ วันนี้แปลงกายเป็นคุณครูบานี่ มนุษย์หินฟลินสโตน มาอธิบายให้ฟังค่ะ ใบแรกกันเลยลูกใบแรก ให้นำตัวเลข 1 บอกเล่า 2 ปฏิเสธ 3 คำถาม 4 แสดงความต้องการ 5 คำสั่ง และ 6 ขอร้อง มาดูประโยคแรกเลยค่ะ บอกให้เข้ามาเดี๋ยวนี้ บอกให้เข้ามาเดี๋ยวนี้ เป็นประโยคอะไรลูก เป็นอะไรจ๊ะที่รัก เป็น 5 ใช่ไหมโอเค ข้อ 2 ค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาในร้านมีจำนวนมาก ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก็บอกเล่าสิคะ บอกให้ฟังใช่ไหม ต่อไปค่ะ ปีนี้ฝนไม่ตก ไม่ตก เห็นไหมคะ กริยาคือตกและไม่ตกก็ต้องเป็นปฏิเสธ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเป็นประโยคอะไรคะลูก ขอร้อง ใช่ถูกต้อง สนามบินสุวรรณภูมิไปทางไหน ต้องตอบไหมคะ ต้องตอบก็เป็นคำถาม เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วกรุณานำขยะไปทิ้งในถังด้วย เป็นประโยคอะไรลูก กรุณา ค่ะ 6 ค่ะลูก 6 ต่อไป ฉันอยากรวยอย่างเขาบ้าง มีคำว่าอยากเป็นข้ออะไรคะ ข้อ 4 เนาะ แสดงความต้องการ ผมสังเกตคนในห้องนี้ ไม่มีใครพูดกับใครเลย ไม่มี ไม่ใช่ปฏิเสธแล้วนะ เพราะเขาสังเกตไปแล้ว บอกเล่าค่ะ เขาไม่ให้ใครเข้าพบสักคน ไม่ให้เข้าเนี่ยใช่ เป็นข้อ 2 ค่ะ ปฏิเสธ ต่อไป ครูคะ สุขาอยู่หนใด เป็นคำถามใช่ไหม ต้องตอบนะคะ ก็ตอบเข้าไปว่าสุขาอยู่ทางไหน พวกเธอรีบรีบทำหน่อย เป็นประโยคคำสั่ง ฉันอึดอัดมาก ฉันทำอะไรก็ไม่ได้ บอกเล่าค่ะ บอกเล่าว่าอึดอัด โชเฟอร์ ช่วยจอดรถหน่อย คำว่าช่วยเป็นขอร้อง พนักงานขายต้องการอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเป็น แสดงความต้องการค่ะ ต่อไป ไม่ว่าใครจะอธิบายอย่างไร เขาก็ไม่เชื่อ เป็นบอกเล่าค่ะ เอ๊ะมันแค่15ข้อเหรอคะ โอ้แต่แล้ว งั้นแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องบวกคะแนนกันผิดเนาะอ้าวต่อไปอ้ออยู่นี่35ข้อ16ค่ะช่างเลวร้ายอะไรอย่างนี้เหตุเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็น บอกเล่า คุณมานี่มีเจตนาต้องการอะไรเป็นอะไรคะ คำถามค่ะเป็น3นะลูก ประเทศไหนก็ตาม ต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีก็บอกเล่าค่ะโปรดนำเอกสารมาให้ครบในวันสมัคร โปรดเป็นขอร้อง ห้ามนำเอกสารสำคัญออกจากห้องนี้เป็นอะไรคะ เป็นคำสั่งค่ะ ความประสงค์ของเขาแสดงความอะไรเนี่ย ความต้องการ ความประสงค์ของเขาคือ ไม่ต้องการทำงานที่นี่แสดงความต้องการ กรุณารอเจ้าหน้าที่เรียกก็เป็น ขอร้อง ใครจะไปรู้ว่าเขายืนอยู่ข้างหลังผม บอกเล่า คุณพ่อประสงค์จะขยายธุรกิจแสดงความอะไรต้องการ เครื่องบินเที่ยวนี้จะมาถึงกี่โมงคำถามนะคะ อย่าพูดมากเป็นอะไรคะข้อ 5คำสั่ง วันนี้หมอไม่มาไม่มาไม่มาเป็นอะไรลูกเป็น ปฏิเสธ ชายคนนี้ตั้งความปรารถนาไว้สูงมาก ความต้องการข้อ 4ผมอยากข้อ 4ค่ะผมอยากรู้ คุณจะให้ผมรอนานเท่าไหร่อันนี้คำถามแน่ๆค่ะข้อ 3คุณประสงค์ช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยเป็น ขอร้องไงคะช่วยมีคำว่าช่วยหยุดเดี๋ยวนี้ คำสั่ง เกษตรกรต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลเป็นแสดงความ ต้องการ พยาบาลไม่ต้องการดูแลคนไข้รายนี้เป็นปฏิเสธ วันนี้จะไปประชุมกันที่ไหนเป็นคำถามอ้าวรวมนะคะรวมทั้งหมดเท่าไหร่คะแนนเนี่ยอันเนี้ย35เนาะ35คะแนน อ้าวนับค่ะนับค่ะเดี๋ยวจะได้เฉลยอันต่อไป นับลูก อ้าวต่อไปค่ะคราวนี้ก็ให้ใส่กขคงกบอกเล่าขอปฏิเสธคคำถามงแสดงความต้องการ จคำสั่งและฉขอร้องมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ20เนาะ <coughs> ข้อ1ค่ะคุณถูกห้ามไม่ให้มาพบผมใช่ไหม ถูกห้ามไม่ให้มาพบผมใช่ไหม จริงๆข้อนี้ต้องตอบใช่ไหมลูกถ้าต้องตอบมันก็ต้องเป็นอะไรคะ อ้าวถ้าต้องตอบก็ต้องเป็นคำถามคอควาย จุดใหญ่ใจความคือต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ กรุณาเขียนตัวบรรจง กรุณา กรุณาเป็นประโยคชอชิงค่ะลูก ขอร้อง เขาอยากไปต่างประเทศอยากคำว่าอยากเห็นไหมคะเป็น งองู เขาไม่ใช่ใครที่ไหน เขาเป็นน้องของผมเอง เป็นอะไรคะมีคำว่าไม่ใช่ คอควาขอไข่ค่ะปฏิเสธ ห้ามนำสินค้าเข้ามาขายในบริเวณนี้ห้ามเป็นจอจานคำสั่ง เนาะต่อไป พ่อไม่มีเงินซื้อบ้านหลังใหม่เป็นขอไข่ใช่ไหมลูกปฏิเสธ สระว่ายน้ำแห่งนี้ระดับน้ำไม่ลึก ไม่ กริยาคือลึกคือน้ำไม่ลึกหรือสระว่ายน้ำไม่ลึกเป็น ปฏิเสธค่ะ คุณช่วยจ่ายค่าโดยสารคำว่าช่วยถ้ามีคำว่าช่วยเป็นอะไรคะเป็นชอชิง โปรดลงลายมือชื่อชอชิง ขอร้อง นักเรียนไม่ต้องการไม่ต้องการเป็น ขอไข่ปฏิเสธ อย่าปล่อยของเสียลงแม่น้ำเป็นคำสั่งใช่ไหมคะคำสั่งก็คือข้อ จอจาน คุณลุงมีความประสงค์ ต้องการค่ะต้องการคือข้ององู เขาเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ บอกเล่าเฉยๆค่ะ กาแฟที่คุณต้องการใส่น้ำตาลกี่ช้อน เป็นอะไรคะลูก คำถามเนาะ ขอความกรุณาออกจากพื้นที่นี้โดยด่วน เป็น ข้อ นี่ค่ะ นะคะขอร้องใครจะไปหรือไม่ก็ไม่เป็นไร เป็นบอกเล่าเฉยๆค่ะ รายการโทรทัศน์ไม่ถ่ายทอดการแข่งขันไม่ปฏิเสธการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเป็น ขอไข่ งดจำหน่ายสุราในวันพระเป็นประโยคคำสั่งคือข้อ จอจาน กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สองในปีพุทธศักราชใดเป็นคำถามก็ขอควายลูก สุดท้ายค่ะโปรดช่วยกันลดภาวะโลกร้อนเป็นประโยคขอร้องชอชิง ใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ20คะแนนนะเดี๋ยวค่อยรวมอีก8นะลูก สุดท้ายแล้วเร็วสุดท้ายแล้วค่ะวงกลมธรรมดาธรรมดาไม่ยากเนาะ ใครที่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย เป็นคนไม่ดี ใครที่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย เป็นประธาน กริยาคือ ไม่ดี เพราะฉะนั้นเป็นประโยคอะไรคะ ปฏิเสธค่ะไม่ดี อันนี้ประธานกริยาคือเป็นคนไม่ดี ก่อนที่เราจะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเราต้องรู้จักช่วยเหลือตนเองก่อนใช่หรือไม่ มาตรงนี้เลยสุดท้ายเลยใช่หรือไม่เป็นอะไรคะต้องตอบไหม ต้องตอบเพราะฉะนั้นเป็น คอควายค่ะคำถาม ใครต้องการรายได้มากก็ต้องไม่ขี้เกียจทำมาหากิน ใครอยากได้เงินต้องขยันนั่นแหละเป็นบอก เล่าเฉยๆไม่ได้ถามใช่ไหมคะ คนไทยไม่ต้องการเห็นใครๆแต่ความสามัคคีกัน อันนี้ถามหรือเปล่าคะ ก็ไม่ได้ถามแต่จุดใหญ่มันอยู่ตรงไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเป็น ปฏิเสธ คนโบราณสอนว่าจงอย่าเห็นแก่ตัวจงไม่เบียดเบียนผู้อื่น ต้นประโยคมันอยู่ตรงนี้ค่ะคนโบราณสอนสอนอะไร เป็นประโยคบอกเล่า นะเพียงแต่เขาเอาประโยคคำสั่งมาแซมข้างหลังตัวต้นประโยคคือคนโบราณพูดอย่างนี้ อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ ประโยคนี้ ถามด้วยว่าเป็นบทประพันธ์ของใคร ต้องตอบค่ะแล้วก็ตอบว่ารัชกาลที่ 6 ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าครูต้องตอบแสดงว่าประโยคนี้เป็นอะไรลูก คำถามเนาะ ความอยากได้อยากมีไม่เป็นคุณสมบัติของผู้ใดผู้หนึ่ง ความอยากได้อยากมีเป็นประธานค่ะ กริยาคือเป็นไม่ปฏิเสธกริยาแสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธ ข้อสุดท้ายห้ามใครเข้าออกบริเวณนี้ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษ เป็นคำสั่งชัดเจน ตรงนี้8บวกกับเมื่อกี้20นะคะเป็นคะแนนอันดับ2ส่วนคะแนนอันดับ1ก็คือ35ข้อเมื่อกี้โอเคไหมคะ นับแล้วเดี๋ยวเตรียมบอกครูนะ โอเคค่ะ จบแล้วสวัสดีค่ะ